ใครเคยเป็นบ้าง ขับรถนานๆรถติด เมื่อยเมื่อย เมื่อยคอ บ่าไหล่น่องขาส้นเท้าปวด ตึงเอวไปหมดนะคะ ก็ง่ายๆเลยวันนี้เราก็มีผู้ช่วยนะคะ เราก็ใช้เครื่องออกกำลังกายเพิ่มออกซิเจนชิ Machine หรือ Sun อันคันนะคะ ที่สามารถออกกำลังกายทั่วร่างกายนะคะ ซึ่งส่งเสริมทำให้หลอดเลือดขยายตัวนะคะ แล้วก็มีระยะนะคะ ความถี่การส่ายเนี่ยไม่ได้มากเลยนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ต่อครั้งนะคะ องศาก็พอดีเนาะ ความสูงก็ประมาณ ยี่สิบ เซน ซึ่งก็จัดได้ว่าโอเคเลย เป็นท่าที่นอนหงายไม่มีแรงกดทับนะคะ แล้วก็ไม่มีการบาดเจ็บ ไม่มีผลข้างเคียงนะคะ ที่บ้านชอบใช้บ้างนะคะ อัตราการเต้นของหัวใจและความดันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นนะ ไม่ต้องกังวลเพราะว่าผู้สูงอายุในบ้านก็ใช้นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นอะไรที่ใช้ง่ายนะคะ แล้วก็สะดวกสบายพกพาได้นะคะ เครื่องเล็กนิดเดียวเองนะคะ เพียง สิบถึงสิบห้า นาทีเทียบเท่ากับการเดินเบาๆ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะ แล้วก็ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ โดยเฉพาะเด็กนะคะที่ต้องการความสูงนะ ให้ใช้เลยนะคะ แล้วก็ไม่จำกัดเรื่องเวลานะคะ สถานที่หรือฤดูกาล เพราะว่าอะไรเราใช้ในบ้านนะคะ เปิดโทรทัศน์สักเครื่องนึงนะคะ แล้วก็นอนส่ายเพลินๆนะคะ ฟังเพลงนะคะ ฟังเพลงสบายๆนะคะ หรือจะนอนหลับไปเลยก็ได้ เป็นวิธีการที่ผ่อนคลายนะคะ จากที่ใช้ก็จะได้เรื่องทำให้เซลล์สมบูรณ์นะคะ เป็นเครื่องมือแพทย์ช่วยปรับกระดูกสันหลังให้สมดุล แล้วก็กระตุ้นบริเวณกลางกระดูกสันหลังนะคะ จึงส่งเสริมการสร้างเม็ดเลือดขาวและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเรานั่นเอง กระตุ้นประสาทสัมผัสเพิ่มประสิทธิภาพการสร้างเม็ดเลือดนะคะ ทำให้อวัยวะภายในเนี่ยได้ออกกำลังกาย เพิ่มประสิทธิภาพการถ่ายเทอากาศภายในนะคะ แล้วก็ปรับสมดุลของ Automatic Nerve ช่วยขจัดความเมื่อยล้าต่างๆนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากการทำงานหนักๆล้าๆนะ